สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆ ทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน มาดูแนวทางนิตยสารกันครับ งวดประจำวันที่ 1 สิงหาคม 2568 แนวทางแรกจะเป็นแนวทางข้อมูลบนนกตาทิพย์ งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 หวยออก 324 งวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 นะครับ สองตัวมี 63 64 66 แล้วก็ 69 ข้อมูลบนนกตาทิพย์ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางพญาคันคาก งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 2 ก็เข้านะครับ สองตัวของอาจารย์มี 24 ทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 สองตัวของอาจารย์มี 12 14 15 แล้วก็ 16 ต่อมาจะเป็นแนวทางยามสามตา งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มี 2 กับ 6 งวดใหม่ ตัวเลขในกรอบสามเหลี่ยมมี 0 6 1 ข้างนอก 1 กับ 7 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางบัวทอง บัวทองสองตัวมี 17 18 แล้วก็ 19 สามตัวได้ 618 นะครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางถังทองถังเงิน งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 6 ส่วนสองตัวของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 26 62 งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 ทุกท่าน สองตัวก็จะมี 07 67 สามตัวได้ 507 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางม้าวิ่ง เด่นบนของอาจารย์ได้ 6 2 ตัวมี 62 67 3 ตัวได้ 367 เด่นล่างได้ 9 2 ตัวมี 94 กับ 96 แนวทางงวดก่อนของอาจารย์หลุดไปนะครับ มาต่อกันที่แนวทางเลขดาวพระศุกร์ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 6 ที่เข้า 2 ตัวก็มี 26 นะครับ สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 0 กับ 5 ทุกท่าน 0 อยู่ด้านบนนะครับ ส่วนเลข 5 นี่อยู่ด้านล่าง ไปเร็วสักนิดนึงนะครับ ไม่ทันก็หยุดวิดีโอไว้ก่อนค่อยแคปหน้าจอทีหลัง ต่อมาจะเป็นแนวทางโคตรแม่นนะครับ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้าย ตัวเลข 3 ตัวตรงนี้มีเลข 4 นะครับ เข้าหลักหน่วยบน ส่วนข้อมูลด้านล่างของอาจารย์ตรงนี้หลุดไปครับ สำหรับงวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวามือ เด่นมากของอาจารย์ได้ 3 เด่นรองได้ 6 สำรองได้ 9 ตัวเลข 3 ตัวตรงนี้ได้ 635 ต่อมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชค งวดที่ผ่านมาหลุดไปนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 7 กับ 8 หวยออก 3 2 4 2 6 งวดใหม่อยู่ด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 6 นะครับ แนวทางของอาจารย์วิหกแจกโชค ต่อมาจะเป็นแนวทางสิงโตแดง งวดที่ผ่านมาเด่นบนของอาจารย์มี 2 กับ 4 2 ตัวหลุดนะครับ ข้อมูลล่างหลุด งวดใหม่ใบฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 3 4 6 7 9 3 ตัว 2 ตัว เด่นล่างของอาจารย์ได้ 368 นะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 2 ชุดมี 83 กับ 86 ต่อมาฟ้าบันดาลทรัพย์งวดที่ผ่านมาตัวเด่นคำนวณได้ 2 กับ 3 ก็มาทั้ง 2 นะครับ 3 ไปหลักร้อย ส่วนเด่น 2 มี 42 ไปด้านบนเข้าตัวกลับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 0 2 ตัวที่เด่น 8 ของอาจารย์มี 82 86 38 แล้วก็ 48 ส่วนตัวที่เด่น 0 ของอาจารย์มี 05 07 10 แล้วก็ 90 ต่อมาจะเป็นแนวทางอุดเชียงใหม่ เด่นบนของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 24 42 ข้อมูลล่างหลุด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนตรงกลาง เด่นบนของอาจารย์ได้ 2359 นะครับ เด่นล่างได้ 1369 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางโหราพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นมี 2 กับ 3 นะครับ 3 ไปร้อย ส่วนตัวที่เด่น 2 ของอาจารย์นี่เข้า 2 ชุดเลยนะครับ มี 24 กับ 26 งวดใหม่คือใบด้านบนตัวเด่นได้ 7 กับ 6 2 ตัวก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน แนวทางโหราพารวย ต่อมาก็ล็อกพารวยนะครับ ใส่เลข 3569 เข้าไปทุกท่าน งวดประจำที่ 1 สิงหาคม 68 ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเพียงสูตรคำนวณนะครับ พิจารณาก่อนนำข้อมูลไปใช้ ถัดมาก็รวยเร็วทันใจ งวดที่ผ่านมาใบฝั่งทางซ้ายหลุดนะครับ ข้อมูลล่างของอาจารย์ไม่มี 26 สำหรับงวดใหม่ ใบฝั่งทางขวาหลัก 10 ล่างของอาจารย์ได้ 3569 เด่นล่างของอาจารย์ได้ 3 กับ 9 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 9 2 ตัวมี 49 กับ 69 ใบนี้หงฟ้า 1 กับ 2 งวดที่ผ่านมาหงฟ้า 2 ตัวเด่นคำนวณได้ 3 นะครับ 3 ก็ไปหลักร้อย งวดใหม่ หงฟ้า 1 ให้เด่น 6 นะครับ 2 ตัวได้ 67 กับ 68 หงฟ้า 2 เด่น 9 2 ตัวมี 97 กับ 98 นะครับ ถัดมาจะเป็นแนวทางยามสามตารูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มี 4 2 ตัวมี 42 งวดใหม่ใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นได้ 3 ตัวรองได้ 6 2 ตัวก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเลขเจ้าพ่อนะครับ หลุดไปทุกท่านงวดก่อนใบฝั่งทางซ้าย สำหรับงวดใหม่ 1 สิงหาตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 1 2 ตัวมี 12 14 15 แล้วก็ 16 มาต่อกันที่แนวทางเลขธูปปู่ งวดที่ผ่านมาได้ 026 นะครับ งวดใหม่ได้ 061 ทุกท่าน 061 วันที่อยู่ด้านล่างนะครับ 1 สิงหาคม แนวทางเลขธูปปู่ ต่อมาจะเป็นแนวทางตำราเรียงเบอร์ งวดที่ผ่านมามี 42 นะครับ งวดใหม่ก็คือใบด้านบน วันที่อยู่ตรงนี้นะครับ 1 สิงหาคม 2568 ต่อมาก็ผังเลขเด็ดงวดที่ผ่านมาตัวเลขตรงกลางของอาจารย์มี 2 กับ 4 ส่วนชุด 2 ตัวของอาจารย์มี 26 นะครับ สำหรับชุดที่ติด 4 ของอาจารย์ไม่มี 4224 ทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 5 0 7 แล้วก็ 3 นะครับ แนวทางผังเลขเด็ด ต่อมาก็เด่นหลักร้อยเกาให้รวย เด่นหลักร้อยหลุดนะครับ ไม่มีเลข 3 เด่นเอาให้รวยได้ 6 นะครับ เข้าอยู่ทุกท่าน 2 ตัวมี 62 ลงไปด้านล่างเข้าตัวกลับ งวดใหม่ครับ เด่นหลักร้อยได้ 016 นะครับ เด่นเอาให้รวยได้เลข 0 2 ตัวก็จะมี 01 02 05 แล้วก็ 07 ต่อมาครับขุนศึกพารวย งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน งวดใหม่ตัวเด่นได้ 2 กับ 3 นะครับ 2 กับ 3 2 ตัวก็จะมี 24 25 34 35 ใบนี้แนวทางอาจารย์นัดนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปถูกทันใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่ตัวเด่นได้ 5 กับ 3 2 ตัวก็ตามนั้นเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเซียนพันธุ์แท้นะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่าน สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นได้ 3 กับ 8 2 ตัวมี 31 39 81 แล้วก็ 89 มาต่อกันที่ศิษย์หลวงปู่บุญสีชมพู งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์ตรงนี้มีเลข 4 นะครับ งวดใหม่อยู่ด้านบน ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 3 กับ 8 นะครับ เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 8 2 ตัวมี 81 85 แล้วก็ 89 ต่อมาก็จะเป็นสีฟ้า สีฟ้างวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์ตรงนี้มีเลข 6 นะครับ สำหรับงวดใหม่ ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 2 กับ 5 เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 5 นะครับ 2 ตัวมี 53 56 แล้วก็ 57 มาต่อกันที่แนวทางพลังเต่าหับงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นมีเลข 6 นะครับ แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 26 งวดใหม่ตัวเด่นได้ 4 กับ 7 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์ได้ 42 43 04 84 ส่วนชุดที่ติด 7 นะครับ มี 75 79 67 แล้วก็ 17 ใบนี้ลาภผลพูนทวีงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบตรงกลาง งวดใหม่ตัวเด่นได้ 4 6 8 นะครับ 4 6 8 2 ตัวก็มี 41 43 49 61 63 69 81 83 89 มาต่อกันที่แนวทางเลขเทวดา งวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์มี 4 นะครับ ทุกท่านไปด้านบน แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 42 24 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 ทุกท่าน 2 ตัวก็จะมี 97 98 90 แล้วก็ 91 ใบนี้เลขมือทองตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 4 แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 2442 นะครับ สำหรับงวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 0 นะครับ ได้ 0 2 ตัวมี 02 03 04 07 08 แล้วก็ 09 ใบนี้คนมีโชคงวดที่ผ่านมาตัวเด่นนี่เข้าทั้งสองนะครับคำนวณได้ 4 กับ 3 3 ไปหลักร้อย ส่วนชุดที่ เด่น 4 ของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มี 4224 งวดใหม่ ตัวเด่นคำนวณได้ 2 กับ 7 นะครับ มาต่อกันที่แนวทางแม่นล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ งวดใหม่ตัวเด่นได้ 6 ทุกท่าน 2 ตัวก็มี 60 62 64 แล้วก็ 68 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลแม่นบน แม่นบนก็หลุดเหมือนกันนะครับ งวดก่อนคำนวณได้ 1 นะครับ เป็นตัวเด่น สำหรับงวดใหม่ตัวเด่น ข้อมูลบนคำนวณได้ 3 นะครับ ได้ 3 2 ตัวมี 33 35 37 3 ตัวได้ 433 835 แล้วก็ 637 ต่อมาก็สลากรวยหวยบ้านนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดไปทุกท่านใบนี้นะครับ ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 9 กับ 0 หวยออก 3 2 4 2 6 สำหรับงวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ ตัวเด่นคำนวณได้ 3 กับ 5 2 ตัวมี 30 39 51 กับ 54 ถัดมาจะเป็นแนวทางรวยและงวดที่ผ่านมา ตัวเด่นของอาจารย์มีเลข 4 นะครับ 2 ตัวของอาจารย์ก็มี 42 งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 3 กับ 6 นะครับ อยู่ด้านบนฝั่งทางขวามือ ชุดที่ติด 3 ของอาจารย์มี 30 31 35 37 60 61 65 แล้วก็ 67 ใบนี้แต๋วจ๋าพารวย งวดที่ผ่านมาตัวเด่นนี่มีเลข 3 ไปหลักร้อยนะครับ งวดก่อนหน้านั้นก็มีตัวเด่นลงไปด้านล่าง งวดใหม่ก็คือใบด้านบนนะครับ ตัวเด่นได้ 2 8 9 2 ตัว 3 ตัวก็ตามนั้นเลยทุกท่าน ต่อมาก็เลข 8 ทิศพิชิตความจน งวดที่ผ่านมาใบด้านบนตรงกลางหลุดนะครับ หลุด ตัวเด่นของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 7 งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวามือ ตัวเด่นคำนวณได้ 9 กับ 4 นะครับ 2 ตัวก็มี 92 91 95 97 94 40 43 49 46 แล้วก็ 48 ต่อมาก็ปักหลัก 10 ล่างรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาก็มีเลข 2 นะครับ เข้าหลัก 10 2 ตัวมี 26 ตรงๆ งวดใหม่ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 362 นะครับ 362 2 ตัวก็อยู่ด้านล่างทุกท่าน แคปหน้าจอไปดึงชุดเด่นเอานะครับ ถัดมาก็จะเป็นแนวทางสูตรล็อกประจำวันนะครับ เป็นข้อมูลล่าง งวดที่ผ่านมาข้อมูลล่างนี่มาตัวกลับนะครับ มี 62 งวดก่อนหน้านั้นเข้าตรงๆนะครับ 91 งวดใหม่ใบด้านบนเลยทุกท่าน วันที่ 1 เดือน 8 นะครับ สูตรล็อกประจำวันข้อมูลล่าง มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลบนนะครับ ข้อมูลบนนี้หลุดทุกท่าน ไม่มี 2442 งวดก่อนหน้าเข้าอยู่นะครับ งวดที่ออก 246 ต่อมาก็คำชะโนดนะครับ คำชะโนดงวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ทุกท่าน ตัวเด่นมี 2 นะครับ 2 ตัวก็มี 24 งวดใหม่ตัวเด่นได้ 6 กับ 1 นะครับ 6 กับ 1 2 ตัวก็จะมี 69 60 62 19 10 แล้วก็ 12 มาต่อกันที่แนวทางปักหลัก 10 ล่างงวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ใบฝั่งทางซ้าย งวดใหม่ได้ 369 ทุกท่าน 369 ต่อมาก็คัมภีร์ฉบับพิเศษนะครับ งวดที่ผ่านมานี่มีเลข 2 ทุกท่าน 2 เข้าทางด้านบนด้านล่างนะครับหวยออก 32426 งวดใหม่ได้ 3469 นะครับ 3469 คัมภีร์เรียงเบอร์ฉบับพิเศษ ต่อมาก็เลขเด่นของอาจารย์สุนิสางวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ อาจารย์คำนวณได้ 5 กับ 8 สำหรับงวดใหม่คำนวณได้ 4 กับ 0 นะครับ 4 กับ 0 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางแจ๋วจริง 2 ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 2 กับ 6 ก็มาทั้ง 2 งวดใหม่ได้ 6 กับ 1 นะครับ 6 กับ 1 แนวทางแจ๋วจริง 2 ตัวมาตัว 1 สิงหาคม ต่อมาก็ยามเช้างวดที่ผ่านมาหลุดนะครับคำนวณได้เลข 1 งวดใหม่คำนวณได้เลข 2 นะครับ 2 ตัวก็มี 23 กับ 24 ทุกท่าน แนวทางยามเช้า ต่อมาก็เลขฝ่ามือนะครับ งวดที่ผ่านมามีเลข 2 งวดก่อนหน้านั้นมีเลข 1 ลงไปด้านล่างนะครับ งวดที่ออก 91 งวดใหม่ได้ 0 กับ 9 นะครับ 0 กับ 9 มาต่อกันที่แนวทางเซียนมาตามนัด งวดที่ผ่านมาได้ 7 หลุดนะครับ งวดใหม่ได้เลข 3 ทุกท่านได้เลข 3 มาต่อกันที่แนวทางเป๋าตุง เป๋าตุงงวดที่ผ่านมาตัวเด่นของอาจารย์นี่มีเลข 6 แต่ว่า 2 ตัวไม่มี 26 นะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 3618 แล้วก็ข้อมูล 2 ตัวตามนั้นนะครับ แนวทางเป๋าตุง ต่อมาก็คู่มือเสี่ยงโชคนะครับ หรือว่าปกเขียว งวดที่ผ่านมานี่มี 4 กับ 2 นะครับ งวดใหม่ได้ 736940 736940 ใบนี้นัดแล้วต้องมานะครับ เด่น 3 ตัว งวดที่ผ่านมามี 6 กับ 2 นะครับ งวดใหม่ได้ 534 ทุกท่าน 534 ใบนี้เลขเด่น 5 ดาว งวดที่ผ่านมามีเลข 3 ไปหลักร้อย งวดใหม่ได้ 256 นะครับ 256 ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางเลขเด่น 3 ตัวรูปผู้ชายนั่งหันหลังชูเลข งวดที่ผ่านมานี่มีเลข 4 นะครับ ไปด้านบน งวดใหม่ได้ 369 นะครับ 369 ต่อมาก็พิสูจน์หลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาหลุดนะครับ ไม่มีเลข 2 มีเลข 4 ไปหลักหน่วย งวดใหม่คำนวณได้ 3569 0 เด่นสุดก็เห็นจะเป็น 3 กับ 6 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางเจาะใจลุงหวังนะครับ งวดที่ผ่านมาตัวเด่นนี่มีเลข 4 นะครับ งวดใหม่ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 5 กับ 8 ทุกท่าน เด่นสุดก็เห็นจะเป็นเลข 5 ใบนี้บังเอิญนะครับ 2 ตัวมาตัว งวดที่ผ่านมาคำนวณได้ 4 กับ 8 นะครับ เลข 4 มา งวดใหม่ได้ 3 กับ 5 นะครับ 3 กับ 5 บังเอิญ 2 ตัวมาตัว ใบนี้แนวทางปักหลักหน่วยบนจากเขากรวด งวดที่ผ่านมาใบด้านบนไม่มีเลข 4 นะครับ ส่วนแนวทางงวดใหม่อยู่ด้านล่างคำนวณได้ 1 4 5 7 8 นะครับ 1 4 5 7 8 ตัวเด่นของอาจารย์ก็คือ 4 5 8 ทุกท่าน ใบนี้จะเป็นแนวทางคมเพชรปักหลัก 10 บน งวดที่ผ่านมาไม่มีเลข 2 งวดใหม่คำนวณได้ 1 2 4 5 8 นะครับ เด่นสุดได้ 1 4 8 ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆ ข้อมูลเลยครับ